ลองเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปของปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
มาลงทองทางหน้าเอา
ครับผม
ผมมาลงทองทางหน้า
โอ้ครับนี่ครับ
ถ้าผม ขายที่ได้2 ไร่6 ล้าน
ครับ
ผมจะมาถวายสังฆทาน ผ้าไตรจีวรพระพุทธรูป
ครับ
แล้วก็ปัจจัยแล้วพอเมื่อวันที่8 ธันวาเนี่ย ก็โอนเรียบร้อย
ล่าสุดสดๆใหม่ๆนี่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม พุธ เข้าโทรออกพุธเข้าโทรออกไปสักพักนึงก็ตอนนี้ก็
โทรออก
พระอาจารย์ชุมพรสันตสีโลพระอาจารย์ชุมพรสันตสีโลไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันบ่อยๆบ่อย
ครับ ทำทุกวันทุกวันทุกวัน
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
เกิดปาฏิหาริย์
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเลย
ครับ พอใจเราศรัทธาปาฏิหาริย์ยังเกิด
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2566 ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่หลวงพ่อได้เปิดรับคิวให้กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับก็มีศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อเดินทางมาร่วมทำบุญเยอะมากผมก็ได้มาพบกับกลุ่มสายบุญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับ คุณพี่กลุ่มนี้เลยนะครับว่ามาจากที่ไหนนะครับ นี่ครับวันนี้มีรถทัวร์ใหญ่มาด้วยนะครับจากระยอง นี่ครับผมมาเจอ คุณพี่อยู่ที่ ลานจอดรถด้านหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับมากลุ่มใหญ่เลย กลุ่มสายบุญนะครับ
มาโหลหนึ่ง12 คน
มาโหลหนึ่ง12 คน <laughs> ครับมาจากที่ไหนกันบ้างครับมาที่เดียวกันหมดเลยเหรอครับ
ผมอยุธยา
นี่ครับ
บางบัวทองค่ะ
บางบัวทอง
นครปฐมค่ะ
นครปฐม
นครหลวงค่ะ
อันนี้ที่ไหนนะครับ
หมู่บ้านตีมีค่ะ
หมู่บ้าน
อรัญญิค่ะ
จังหวัด
อยุธยา อยุธยา
อยุธยาครับแล้วทางโน้นครับ
อำเภอนครหลวง
สุราษฎร์โอ้ปากใต้นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ
เป็นผอ.สนามบินสมุย
นี่ครับ ผอ.สนามบินสมุยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับ สู่วัดป่าอรุณธรรมนะครับทุกท่านมาวันนี้ก็ขอให้ มีความสุขมากๆเลยนะครับทั้ง ทางกายทางใจแล้วก็ทางทรัพย์ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
สาธุสาธุสาธุอนุโม
ครับผม ครับ
ร่ำรวยอยู่แล้ว
ทามิ
ร่ำรวยอยู่แล้ว
ไปเนี่ยรวยแน่
รวยแน่ๆครับครับคุณพี่ขออนุญาตถามนะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ขุน
ขุน
ปรุณชัยจันทรวัฒน์ลาพิน
ปะคุณชัย
ปรุณชัย
ปะรุณชัย
จันทรวัฒน์ลาพิน
จันทรวัฒน์วาทินโอ้
ลาพิน
ลาพินนามสกุลยาวมากนะครับพอดีว่าผมได้ทราบข้อมูลมาจากทางลูกศิษย์วัดที่ อยู่ตรงศาลาการประเรียนนะครับบอกว่าคุณพี่
ครับผม
ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ครับใน
เกิดปาฏิหาริย์
เกิดปาฏิหาริย์ครับลองเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปของปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
จริงๆแล้วผม ไม่รู้จักพระอาจารย์ชุมพร
ครับ
แต่พวกผมอ่ะเขามาจากหาดใหญ่
ครับ
เขาจะมากราบเขาลงเฟซว่าจะมากราบพระอาจารย์เมื่อตอนที่ว่า ทางได้คิวตอนรับคิวเมื่อเดือนกันยาหรืออะไร
โอ้ครับผม
ผมเลยก็เลยเข้าไปในกลุ่ม
ครับ
ว่าพระอาจารย์ชุมพรแล้วเลยติดตาม
ครับผม
พอติดตามแล้วก็ไปอ่านประสบการณ์จากที่เขาสำเร็จกัน
ครับ
ผมก็เกิดศรัทธา
ครับ
ที่ว่า หลวงพ่อชุมพร เปิดโชครับดวง
ครับ
เปิดดวงรับทรัพย์
ครับ
โชคดีดวงดี ปลดหนี้รับทรัพย์
ครับ
ผมก็ พอเกิดศรัทธาก็เลยบูชาพระปาฏิหาริย์มาองค์หนึ่ง
โอ้บูชาพระปาฏิหาริย์พระปาฏิหาริย์ที่บูชานี้บูชาจากที่ไหนครับเพจเหรอครับ
ในกลุ่มครับ
ในกลุ่มเพจของลูกศิษย์
ในกลุ่มของลูกศิษย์
ลูกศิษย์หลวงพ่อชุมพร
พระอาจารย์ แต่เป็นเนื้อขาว
ครับเป็นเนื้อขาว
แต่ว่าผมมาลงทองทางหน้าเอา
อืมครับผม
ผมมาลงทองทางหน้า
โอ้ครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อครับทีนี้ครับ
ผมก็พอได้พระปุ๊บผมก็จัดขันธ์ห้า
จัดขันธ์ห้า
บูชาพระปาฏิหาริย์แล้วก็ คุณของพระอาจารย์ชุมพร
ครับ
แล้วก็อธิษฐานขอท่านว่า ถ้าผม ขายที่ได้2 ไร่ 6 ล้าน
ครับ
ผมจะมาถวายสังฆทาน ผ้าไตรจีวรพระพุทธรูป
ครับ
แล้วก็ปัจจัย
ครับ
แล้วพอเมื่อวันที่8 ธันวาเนี่ย ก็โอนเรียบร้อย
ล่าสุดสดๆใหม่ๆนี่เลยใช่ไหม
ครับผม ครับ แล้วคืนวันเสาร์เมื่อคืนเนี้ย
ครับ
2 ทุ่มผมก็เดินทางออกจากอยุธยามา
อืมครับ
ครับมาทำตามสัญญา ที่อธิษฐานไว้
มาทำตามสัญญาที่อธิษฐานไว้ครับซึ่งตอนที่เราอธิษฐานมา ถึงหลวงพ่อเนี่ยเราก็รู้แต่เพียงในเฟซใน
ครับ
YouTube อะไรอย่างนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ยังไม่เคยมาวัดเลย
ยังไม่เคยมาวัดเลย
ไม่เคยเจออาจารย์เลย
ครับแล้วตอนที่อธิษฐานนะครับคุณพี่อธิษฐานยังไงครับที่
ครับ
ถึงหลวงพ่อครับ
อธิษฐานขอ ความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระปาฏิหาริย์ ที่พระอาจารย์ชุมพร เสก
ครับ
ปลุกเสก
ครับ
และบารมีของพระอาจารย์ชุมพรสันตสิโล โปรดเมตตาช่วยสงเคราะห์ให้นำพาเศรษฐีมีเงิน
อืม
มากบารมีมาซื้อที่ดิน
ครับ
ที่ของผมอยู่ที่โคราช้
โอ ครับ
ถ้าสำเร็จผมก็จะนี่แหละถวายสังฆทานแล้วก็จะตั้งโรงทาน1
ครับอืม
วัน
ครับ
แล้วก็จะปฏิบัติธรรมถวายพระอาจารย์7 วัน
อืมครับ
ก็เหลือ2 อย่างตั้งโรงทานกับ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับผม
มาปฏิบัติธรรม ครับผมแต่ตอนนี้นี่ก็คือวันนี้ได้คิวเข้ากราบด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ 51
และ 51นะครับโอ้ 51
ได้คิว 51
เป็นอายุของหลวงพ่อพอดีเลยนะครับ แล้วก็ ขอโทษนะครับอันนี้ จะให้หลวงพ่อเติมเต็มให้ด้วยไหมวันนี้ครับ
ก็คงจะถ้ามีเวลาจะให้ท่าน
ถ้า มีเวลาอยู่แล้วถ้าเราได้คิวครับ
ครับให้ท่าน
ครับ
เจิมให้
โอ้ครับผม นี่คือที่ ประกาศขายนี่อยู่โคราชใช่ไหมครับตอนที่เราอธิษฐานถึงหลวงพ่อครับ
ครับอยู่โคราช ครับ ครับ
ทั้งที่เราก็ไม่ได้นำ โฉนดมาให้หลวงพ่ออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพียงแต่ใจ
ครับ
ใช่ไหมครับคุณพี่ใช้ใจอย่างเดียวอธิษฐาน
จุดธูป
จุดธูป
14 ดอก
อ๋อจุดธูปด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ทุกครั้งก็จุดธูป 14 ดอกก็อธิษฐานแล้วก็นั่งสมาธิ
อ๋อ อธิษฐาน ทุกวันไหมครับตั้งแต่ที่โอ้
ก็คือถี่ที่สุดยิ่งถ้าวันพระนี่ก็ไหว้พระ3 รอบ
ครับ
สวดมนต์เช้ากลางวันเย็น
ครับ
แล้วก็นั่งสมาธิตอนนั่งสมาธิก็ตอนแรกก็พุทโธก่อน
อืม ครับ
พุท เข้าโท
โทรออก
ออกพุทเข้าโทออกไปสักพักก็ตอนนี้ก็
อืม
พระอาจารย์ชุมพรสันตสีโลพระอาจารย์ชุมพรสันตสีโลไปเรื่อยๆ
อืม ครับ ครับผม
ทำทุกวันทุกวันบ่อยๆ
ทำทุกวันทุกวันทุกวัน
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
เกิดปาฏิหาริย์
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเลย
ครับ พอใจเราศรัทธาปาฏิหาริย์ยังเกิด
ครับผม
ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับให้
ผมรู้สึกว่า พระอาจารย์ชุมพรท่าน สื่อได้ทาง
สื่อถึง
เวลาผมนั่งสมาธิอะไรเงี้ย
ครับ สื่อถึงจิตเราได้
ครับ
ครับสื่อถึงจิตเราได้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ สื่อถึงจิตที่ตอนที่ผมนั่งสมาธิแล้วท่านรับรู้แล้วท่านก็สงเคราะห์ให้ตามที่เราอธิษฐาน
ครับ อืมครับ
ครับ
คราวนี้ผมอยากจะถามอีกว่าวันนี้เรามาถึงที่วัดป่าอรุณธรรมแล้วนะครับ ย่างก้าวที่เราเข้ามาสู่เขตวัดป่าอรุณธรรมรู้สึกแรกเป็นยังไงครับ
มันร่มเย็นแล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้ มีแต่ กัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
แล้วก็อยากจะเชิญชวน ที่ยังไม่รู้จักพระอาจารย์ชุมพร
สายบุญนะครับ
ครับสายบุญหรือกัลยาณมิตรที่ยังญาติธรรมที่ยังไม่รู้จักพระอาจารย์ชุมพร
ญาติธรรม ครับ
เดินทางมาแล้วครับ
ครับ
ท่าน สามารถที่จะช่วยเหลือ สงเคราะห์
เมตตาเราได้ครับ
เรื่องที่ท่าน เดือดร้อนได้
ครับผม
ผมคิดว่า
ครับ
แบบนั้น
ครับ
เพราะผม สำเร็จมาแล้ว
สำเร็จมาแล้วปาฏิหาริย์เกิดแล้ว
ปาฏิหาริย์เกิดแล้ว ด้วยชื่อ ปาฏิหาริย์ของพระปาฏิหาริย์เนื้อผง สีขาว
ครับ
เนื้อธรรมดาเนื้อล่างด้วย
ครับผม
ไม่ใช่เนื้อแดงไม่ใช่เนื้อดำ
ครับ แค่นี้พอเราได้มาถึงนี้แล้วผมถามอีกความรู้สึกหนึ่งความรู้สึกแรกที่เห็นหลวงพ่อ อยู่บนศาลา เห็นแล้วใช่ไหมครับวันนี้
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ความรู้สึกแรกที่เห็นเป็นยังไงบ้างครับ
มันปิติครับ
ครับ
ปิติที่เรา ได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์
ลองคนลุกผมคนลุกเลย คุณพี่ร้องไห้เลยนะครับ
มันตื้นตันครับ
ครับ จนพูดไม่ออกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับคุณพี่นะครับก็ ขอให้คุณพี่ประสบผลสำเร็จทุกอย่างเลยนะครับในชีวิตที่คุณพี่ตั้งใจไว้ทั้งหมดแล้วก็สิ่งที่ คุณพี่ตั้งใจไว้ว่าจะมาทำให้หลวงพ่อก็คือลงทานกับ มา
ปฏิบัติธรรมอีก7 วัน
ปฏิบัติธรรมอีกนะครับก็
ครับผม เดี๋ยวผมจะหาเวลามา
ครับ ครับผมแล้วเราก็ได้เจอกันอีกนะครับขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงก็ร่ำรวยร่ำรวยสมปรารถนาทุกอย่างสำเร็จทุกอย่างดังตั้งใจวันนี้เราได้เข้ากราบหลวงพ่อเดี๋ยวเราก็ได้คุยกับหลวงพ่อแบบ
ครับผม
หลวงพ่อบอกว่า บุญจะสำเร็จได้ จากการพูดคุยได้พูดคุยนะครับถ้าหลวงพ่อได้คุยกับคุณพี่เชื่อว่าสิ่งที่คุณพี่ต้องการเนี่ยสำเร็จแน่นอน 100% ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ
ครับผม
สาธุบุญด้วยนะครับคุณพี่ครับ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ